สตังค์ทำอะไรครับ
ขี่รถ
สตังค์ขี่รถเหรอครับ
ขี่รถนั่ง
อ๋อนั่งบนรถเหรอครับ อ๋อสตังค์นั่งบนรถดูตูนด้วยเหรอ โอ้โหมีที่กินนมเปรี้ยวด้วยใช่ไหม โอ้โหมันอร่อยไหมลูกอร่อยไหมนมเปรี้ยว
นี่ประมาณ
เอ้ยดูพี่สมาร์ทอยู่เหรอ โอ้โห ดูพี่สมาร์ทด้วย วันนี้คุณครูให้ทำการบ้านหรือเปล่า แล้วทำไมไม่ทำครับ
ตีเลยค่ะ
โด
ตีเลย
นตีเลยเหรอถ้าไม่ทำการบ้านโดนตีเหรอ
ไม่เลยอ่ะตีเลย
โดน อ๋อคุณครูตีมือเหรอลูก เพราะอะไรคุณครูตีเพราะอะไร เพราะอะไรลูก
เพราะไม่เฉย
เพราะไม่เรียนหนังสือเหรอใช่ไหมสตังค์ไม่เขียนหนังสือใช่ไหมลูก
ใช
คุณครู่เลยตีมือใช่ไหมสตังค์ต้องเขียนหนังสือนะถึงจะไม่โดนตีนะ
เนี่ย เหรอ
ใช่
ใช่
ใช่ต้องเขียนหนังสือถึงจะไม่โดนตี
ใช่ครับ แม่เนาะ
ใช่ใช่
มันมีอะไรอะแม่
แล้ววันนี้จะเขียนไหมวันนี้จะเขียนไหมหนังสืออะ เขียนไหม วันนี้เขียนหนังสือไหม
นี่ชื่อไหมครับ
วันนี้จะเขียนหนังสือครับแน่นะ จริงเปล่า
ครับ
เฮ้ยโกหกเปล่า
ตั้งสัญญาที่สัญญาสัญญากับแม่
สัญญาสัญญา สัญญา สัญญาเขียนหนังสือนิ้วก้อยอีกทีเอาแปลว่าไม่สัญญาสตังดูอะไรอยู่อ่ะ
เนี่ยพึ่ง
พึ่งเหรอ โอ้โหดูพึ่งด้วย โอ้ขี่มอไซค์ โอ้โหนั่งมอไซค์ดูตูนน่ะจะสบายไปไหนเนี่ยสตังขี้เหร่ไหม
ต้องที่ไหนครับเจอตุ๊กแก
<laughs> โอ้ยตุ๊กแกเหรอ โอ้โห3 ขวบแล้วอ่ะยังพูดไม่ชัดเลยอ่ะ
ตุ๊กแกสองตัวนะ
เหรอตุ๊กแก2 ตัวเลยเหรอ โอเคบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายครับ
ครับ
จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บครับ อ่ะ ไอ้ฟันหลอ